ถ้าจะพูดถึงซุปเปอร์สตาร์ไฟเตอร์ยอดนักชกชาวไทย ในยุคนี้คงหนีไม่พ้นคนนี้รถถังจิตเมืองนนท์
เรามาย้อนดูนะครับว่าคู่ไฮไลท์คือรถถังจิตเมืองนนท์ฮะที่จะชกกับทาเครุนักชกญี่ปุ่น ก่อนหน้านั้นนะครับรถถังก็เคยไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ เคยพบกับนักชกที่มีชื่ออย่างเทนชินนาซึกาวะในศึกครั้งนั้นนะครับ เป็นศึกที่ถือว่าค้านสายตากันทั้งโลก แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ในการชกในครั้งนั้นรถถังจิตเมืองนนท์นะฮะเป็นฝ่ายที่เดินแล้วก็ออกอาวุธไปอย่างชัดเจนฮะ แต่ผลการตัดสินนะครับในครั้งนั้นทำให้เทนชินนะฮะเป็นฝ่ายชนะคะแนนที่ยังไม่เป็นเอกฉันท์นะฮะก็ยังมีการโต้เถียงนะครับว่ารถถังอาจสมควรเป็นผู้ชนะ เนื่องจากทำคะแนนได้มากกว่านะครับไฟนั้นนะฮะเทนชินนี่ก็ยอมรับเหมือนกันครับว่าตัวเองนี่อาจจะแพ้นะครับในการ ชกกันกับรถถัง แต่ว่าการชกที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนั้นนะฮะแฟนๆมวยไทยหลายคนนะครับตั้งหน้าตั้งตารอนะก็ที่จะพบกันฮะว่ารถถังสามารถที่จะชกใน เป็นการรีแมตช์นะฮะระหว่างเทนชินกับรถถังได้อีกสักครั้งหนึ่ง แต่จวบจนปัจจุบันนี้ก็ไม่มีการรีแมตช์กันเกิดขึ้นนะฮะล่วงเลยนะครับ เพราะไฟนั้นชกกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะในเดือน มิถุนามิถุนายนนะฮะ แล้วก็ทำให้ นับค้างคาใจจนนะครับมาห้า ห้าเดือนผ่านไปนะครับในปีเดียวกันทำให้รถถังนะไปชกอีกครั้งหนึ่งนะครับในศึกไรท์เวิลด์ซีรีส์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนปีเดียวกันครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือว่า สองพันสิบแปด พบกับแชมป์นะของรายการไรท์เลยนะครับอย่างยูกิ นะครับส่วนรถถังนะครับมีดีกรีเป็นแชมป์เหมือนกันนะครับแชมป์ในประเทศไทยก็เป็นแชมป์สนามมวยเวทีลุมพินีนะฮะในรุ่นนับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์แล้วก็แชมป์มวยเวทีราชดำเนิน แล้วก็แชมป์ประเทศไทยนะฮะ ไฟนั้นนะครับชกกันนะฮะ ในศึกนี้เป็นการชิงแชมป์เลยนะครับแชมป์เจอแชมป์สำหรับยูกินะครับนักชกชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับในวัย ถือว่ามากทีเดียวนะครับสามสิบสี่ปีนะฮะส่วนรถถังนี่ยี่สิบเอ็ดปี ก็เป็นการชกนะฮะใน กติกามวย คิกบ็อกซิ่งนะครับ นะครับรถถังนะครับก็ความสดนะครับพร้อมที่จะโชว์ให้กับแฟนๆชาวญี่ปุ่นได้เห็นนะฮะ เป็นการถือว่ารีแมตช์ก็ว่าได้นะครับแต่ก็เป็นคนละคนกันนะฮะ ไม่ใช่ เทนชินนาซึกาวะนะครับเป็นยูกิ มีดีเป็นแชมป์ เนี่ยนะครับโหยในยกที่หนึ่งครับชกกันสามยกเท่านั้นนะฮะ ห้ามใช้ศอกห้ามล็อกคอนะครับหืมเนี่ยนะครับรถถัง ใน วัยนั้นนะครับถือว่า ไม่มีใครจับได้แน่นอนนะ หาตัวจับยากเลยนะครับส่วน ยูกินี่ก็เป็นแชมป์นะฮะ แฟนๆชาวญี่ปุ่นนี่ชอบรถถังนะในสไตล์การชกที่ดุดันนะครับเดินเข้าหาแบบ ถือว่า ผู้ชมนี่ได้กำไรเลยนะถ้าชมรถถัง นะครับสไตล์การชกที่ไม่มีถอยครับไม่มีเกียร์ถอย รถถังเดินหน้าอย่างเดียวครับ รถถัง โหเนี่ยนะฮะยูกิก็ นะครับขอแค่ได้ชกนะครับเพราะว่า นะอยากวัดฝีมือกับรถถังเหมือนกัน ระหว่าง ยูกิกับเทนชินก็เคยชกกันมาเหมือนกันนะฮะหลังจากที่รถถังแพ้ไปนะครับก็เคยชกกัน ปรากฏผลเป็นเทนชินก็ชนะไปนะครับ นี่นะครับไม่เป็นไรครับไม่ได้รีแมตช์กับเทนชิน ให้ดูนะครับว่าไฟนี้ชกกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะก็ประมาณเจ็ดปีที่แล้ว ก็นำมาให้ชมเพราะว่า ไฟหยุดโลกนะครับ ในรอบ สามสิบ ปีทีเดียวนะครับที่มวยไทยนะครับระดับแชมป์ไปชก นะ ชิงแชมป์หลายรายการแล้วก็ป้องกันแชมป์ ครับถือว่าเป็นรายการ number one นะครับ ONE Championship หรือว่า ONE ใหญ่นั่นเองนะ นี่นะครับมาให้ดูนะครับว่าบรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นนะในการชกครั้งนั้นเป็นอย่างไรนะครับแฟนๆชาวญี่ปุ่นนี่ นะครับ ชอบใจนะครับตั้งหน้าตั้งตารอนะฮะรถถังไปชกเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับดุดันเดินเข้าหาหมัดออกแต่ละทีนี่คือ เน้นๆเลยนะ นี่นะครับหมดยกที่หนึ่งต่างคนต่างมั่นใจนะ เป็นสไตล์การโชว์นะครับว่าใครจะอึดจะทนกว่ากันเนี่ยนะมีเลือดกำเดาไหลนะสำหรับยูกิ ยกที่สอง เริ่มขึ้นมาแล้วนะ อัดเข้าไปนะครับรถถังเดินครับ เดินหน้าอย่างเดียวไม่มีเกียร์ถอย ครับ ถึงจะถอยมาตั้งหลักแต่ก็เดินต่อนะครับยกที่สองโอ้ยหมัดเนี่ยนะฮะซ้ายขวาเลยนะครับ จิ้มขวาอีกทีหนึ่ง หมัดขวาเนี่ยนะครับ โอ้ยแข่งอะไรแข่งประคัดซ้ายลำตัว รถถังเสียบเข่าไปดอกนี้นะครับคือเข่าสามารถใช้ได้นะครับแต่ห้ามกดคอแล้วก็ตีเข่านะ นี่นะครับ นี่ครับกรรมการพยายามเตือนนะเมื่อสักครู่ เนี่ยนะครับรถกรรมการเตือนเลยนะครับเพราะจังหวะที่เสียบเข่าเนี่ยห้ามดึงคอกระชากคอหรือว่ากดคอนะฮะล็อกคอมาตีเข่าไม่ได้นะ ก็เป็นกติกามวยคิกบ็อกซิ่งสามยกครับนี่นะครับเสียบอีกทีหนึ่งจับขาได้จังหวะนี้อุ้ยฮุบซ้ายลำตัว หมัดขวาอีกทีหนึ่งนี่ครับเสียบอีกทีหนึ่งเสียบเข่าไป นะครับนี่นะครับเสียบไม่ต้องจับ นี่นะครับมีกรรมการพยายามเตือนนะพยายามจะเข้าแยกเลยนะครับจังหวะ นี้นะ นี่นะครับเตือนอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับจังหวะของรถถัง เตือนเข้าไปเสียบไปนะครับโอ้โหอาวุธหลากหลายเลยนะครับหมัดขวา หน้าสะบัดเหมือนกันเสียบเข่าอีกทีหนึ่งโอ้โหเนี่ยนะฮะ ขนาดกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับห้ามใช้เข่า แต่รถถังนี่ก็ไม่นะครับ นะห้ามล็อกคอตีเข่านะครับแต่ว่าใช้เข่าได้โอ้โหแต่ละดอกครับหมัดนี่นะครับรัวๆอัดเข้ามุมดอกนี้ว่ายังไง เห็นครับถอยร่นวนออกมา ยูกิ เจ้าถิ่นนะครับระดับแชมป์ของรายการ อาร์ ไอ เอส อี นะครับหรือว่ารายการ Rise นี่เอง เนี่ยนะครับ เย็บเย็บซ้ายไปโอ้ยอัปคัดซ้ายลำตัวเสียบเข่าขวาไปทีหนึ่ง เตะสวนมานะครับสำหรับยูกิ เนี่ยนะครับเตะขวาซ้ายซ้ายอีกทีหนึ่ง จังหวะนี้ว่ายังไงโอ้ยซ้ายลำตัวนะครับรถถังนี่ ชัดเจนเลยนะครับนี่ครับถอยมาแบบนี้เตะก็ยังติดอยู่นะครับสำหรับยูกิ ดูนะครับว่ารถถัง เจอโชว์ความโหดไปนะยูกิ ตอนนี้นะครับ เหมือนจะเซเซนะฮะออกอาการเหมือนกันนะครับสำหรับยูกิเพราะว่าต้องใช้พลังงานไปค่อนข้างเยอะ รถถังเสียบไปทีนึง โหเนี่ยนะครับเสียบ แต่ละดอกนี่เข้าเลยนะฮะทีไป อัดซ้ายไปอีกทีนึง กรรมการต้องแยกก่อนครับจังหวะที่กอดกัน เสียบเข้าไป ดอกนี้โอ้ยเนี่ยนะครับแล้วก็ทีบทีบเสียบจับได้ ว่าอย่างไร นี่นะยูกินี่ก็ออกอาการชัดเจนครับหมดยกที่สองนี่นะครับต่างคนต่างมั่นใจนะ ยกที่สองนะ นี่นะครับ จังหวะนี้นะว่ายังไงครับ กรรมการนะ เป็นจังหวะที่ ยูกินะครับไปตัดขานะฮะอ่า ก่อนสัญญาณกรรมการครับโดนใบเหลืองไปครับสำหรับยูกิ รถถังก็ทีไปนะจังหวะนี้ ในยกที่สามขึ้นมานะครับ รูปร่างก็นี่นะครับ ของรถถัง หลายคนอาจจะมองว่าไม่มีกล้ามนะครับแต่ในความแข็งนะครับถือว่าที่สุดของที่สุด the best of the best แน่นอนนะ รถถังจิตเมืองนนท์ นักชกที่ เป็นไอดอลของ นักมวยรุ่นหลังหลายๆคนครับยกที่สามขึ้นมาจังหวะนี้นะครับยังนึกได้ว่ากดคอไม่ได้โอ้โหเตะสูงไปดอกนี้นี่นะครับ ผลักไปเลยนะครับเหมือนขากระเพลกกระเพลกเลยนะครับสำหรับรถถัง ยูกิเห็นแล้วนะครับรถถังออกอาการจังหวะนี้ ว่าอย่างไร นี่นะครับเหมือนจะ เจ็บขาขวานะในตอนนั้นส่วนยูกินะครับหน้าตาก็มีแผลบ้างแล้วนะ โอ้ยเนี่ยนะครับเดินทางมาถึงยกที่สามยกสุดท้ายนะ final round รถถังก็มั่นใจอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้น่วมแล้วนะสำหรับ ยูกิ แล้วก็ล้มไปนะครับจังหวะนี้โอ้โหเนี่ยนะครับ บอกว่าไม่เป็นไรครับโดนนับไปนะสำหรับยูกิ เมื่อสักครู่ นะครับโดนไปหนึ่งนับนะครับในยกที่สามทีบดอกนี้เสียงเชียร์มาแล้วทีบอีกทีหนึ่งเดินเข้าหาไปรับบาทาของรถถัง ว่ายังไงยูกิเตะดึงตัวหลบมาตอนนี้มีเท่าไหร่ต้องใส่มาให้หมดแล้วนะครับสำหรับยูกินักชกเจ้าถิ่นแชมป์เลยนะครับดีกรี ของญี่ปุ่น นะครับรถถังเดินถอยแล้วนะครับไม่โตแล้วก็โอ้โหเนี่ยนะครับล้มลงไปแล้ว หมัดอีกทีหนึ่งซ้ายขวา นี่นะครับเตะโอ้โหช่วงท้ายปลายยกนี่นะครับกรรมการว่าครับนับอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหโดนไปสองนับเลยนะสำหรับยูกิ ก็ต้องสารภาพแล้วละครับว่า สภาพแบบนี้นะครับ คง ไม่ต่อแล้วนะครับแต่ไม่โอ้โหระฆังยังไม่หมดอะไรก็เกิดขึ้นได้รถถังก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ไปนะครับน็อกได้ต้องน็อกแล้วก็หมดยกสุดท้ายนะครับโอ้โหเนี่ยนะครับรถถังจิตเมืองนนท์นะฮะ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะในไฟนี้รถถังชนะไปนะ แล้วก็รอชมนะครับในไฟศึกใหญ่นะครับวันหนึ่งเจ็ดสองที่ประเทศญี่ปุ่น นะยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด